หากพูดถึงเหล่าผู้นำใน Transformer หลายคนก็มักจะติดภาพจำว่าต้องเป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบ มีความเป็นผู้นำที่น่าเอาเป็นแบบอย่าง แต่ก็จะมีผู้นำอยู่คนหนึ่งที่ทำตัวนอกคอกไม่สนใคร ผู้ถล่มกองทัพเดสตรอนได้ด้วยตัวคนเดียว วันนี้เราจะพามารู้จักกับ Big Convoy สิงห์ตะลุยเดี่ยว คอนวอยผู้ทำตัวนอกคอกที่พร้อมที่จะบดขยี้ทุกคนที่เข้ามาขวางทางเขาให้ไม่เหลือซาก ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็ไปรู้จักกับเขากันเลยดีกว่าครับ Let's say go
コンボイ変身。ビッグキャノンゴー！マグマトロンを止めるんだ。
Big Convoy สังกัดไซเบอร์ตรอน Big Convoy เขาปรากฏตัวใน Beast Wars Neo โชเซเมไท Transformer แอนิเมชันลำดับที่ สาม ของช่วง Beast Era ในฝั่งญี่ปุ่น หากคอนวอยคนอื่นๆขึ้นชื่อเรื่องความสุขุมใจเย็นและมีความเป็นมิตรกับผู้ใต้บังคับบัญชาและคนอื่นๆ Big Convoy นั้นก็เป็นขั้วตรงข้ามของพวกเขาเหล่านั้นเลย ตัวเขาเป็นคนตรงไปตรงมา และไม่ค่อยไว้ใจใคร ชอบทำตัวไม่สนกฎหรือข้อบังคับ และไม่ทำตามคำสั่งของคนอื่นบ่อยครั้ง นั่นทำให้ในตอนที่เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการ เขาไม่ค่อยจะใส่ใจกับการได้รับการแต่งตั้งเท่าไหร่นัก แต่เมื่อเขาได้ร่วมออกเดินทางไปพร้อมกับเหล่าผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา เขาก็เริ่มเรียนรู้ถึงความสำคัญของมิตรภาพกับพวกพ้อง และความเป็นผู้นำของเขาที่ค่อยๆทำให้เขานั้นเปลี่ยนแปลงไปจากตอนแรก จากที่ไม่ค่อยสนใจเหล่านักเรียนในการดูแล และส่งออกไปทำภารกิจต่างๆกันเอาเอง ในช่วงท้ายเขาก็พร้อมที่จะร่วมต่อสู้ไปพร้อมกับเหล่านักเรียนของเขา พลางพึมพำว่าตัวเขาในตอนนี้พูดอะไรไม่ค่อยสมกับเป็นตัวเองเท่าไหร่ นั่นเป็นการให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของเขา แต่ในตอนท้ายเขาก็เลือกที่จะปฏิเสธตำแหน่ง Great Convoy เพราะเขายังชอบลุยเดี่ยวออกเดินทางเพียงลำพังอยู่เหมือนเดิม แต่ถึงจะดูเป็นคนทำตัวห้วนๆไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นัก ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติตัวเมื่ออยู่ต่อหน้าเหล่า Great Convoy ที่เหมือนจะทำตัวไม่ค่อยเคารพเท่าไหร่ แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าไลโอคอนวอยหรือเวกเตอร์ซิกมาเขาก็จะใช้ภาษาที่สุภาพในการสนทนาทันที โดยปกติเขามักจะเรียกแทนตัวเองว่าโอเละที่เป็นคำเรียกแทนตัวเองที่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นักในภาษาญี่ปุ่น แต่เมื่อได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นผู้บัญชาการทหาร เขาจึงเริ่มค่อยๆใช้คำว่าวาตาชิ ซึ่งเป็นคำที่สุภาพและเป็นทางการมากกว่า นั่นก็อาจจะเป็นเพราะด้วยความที่ตัว Big Convoy นั้นมีอายุค่อนข้างไล่เลี่ยกับผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาเอง โดยเขานั้นมีอายุมากกว่านิดหน่อยทำให้เขานั้นค่อนข้างทำตัวเป็นกันเองกับเหล่าผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาอยู่พอตัว แต่เมื่อเขาถูกเหล่านักเรียนของเขาแซวว่าเป็นตาลุง จนตัว Big Convoy นั้นก็ตวาดออกมาใส่พวกเขาว่าเขายังหนุ่มอยู่นะ แสดงให้เห็นถึงด้านตลกของตัวเขาเองด้วยเช่นกัน ในด้านการต่อสู้ความแข็งแกร่งของเขาเองก็เป็นที่น่าเกรงขามไม่แพ้คอนวอยคนอื่นๆเช่นกัน เขาคือคอนวอยที่ได้สมญานามว่า One Man Army จากการที่เขานั้นสามารถต่อกรกับกองทัพศัตรูได้เพียงลำพัง ซึ่งแสดงให้เห็นตั้งแต่ตอนเปิดเรื่องที่ Big Convoy นั้นบุกโจมตีกองทัพเดสตอนของแมกมาตอนแบบลุยเดี่ยว พร้อมยังทำลายกองทัพนั้นลงได้ด้วยตัวคนเดียว แสดงให้เห็นว่าสมญานาม One Man Army ของเขานั้นเป็นของจริง แต่ก็ได้มีการเปิดเผยว่าในอดีตก่อนที่ Big Convoy จะกลายมาเป็น One Man Army เขาเคยร่วมสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับล็อกบัสเตอร์มาก่อน ในอดีตจนกลายเป็นคู่หูที่น่าเกรงขาม ก่อนที่นิสัยชอบลุยเดี่ยวของ Big Convoy จะทำให้เขานั้นแยกตัวออกมา จนทำให้แม้แต่อาจารย์ของเขาอย่างเซอร์ไวฟรู้สึกผิดหวังในตัวเขาที่ไม่เข้าใจความสำคัญของการร่วมมือกัน นอกจากนี้เมื่อเทียบกับคอนวอยคนอื่นๆ ตัว Big Convoy เองก็มีอาวุธสำหรับต่อสู้ที่ทรงพลังมากมายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น Handheld Blaster ปืน Blaster ขนาดพกพา Big Cannon อาวุธปืนใหญ่ประจำตัวของ Big Convoy Matrix Blaster อาวุธปืนใหญ่ขั้นสูงสุดของ Big Convoy ที่นำ Energon Matrix ติดตั้งเข้าใส่ปืนใหญ่ Big Cannon จนกลายเป็น Matrix Blaster ที่ความรุนแรงของปืนใหญ่นี้สามารถกำจัดยูนิคอร์นได้เลย Mammoth Tonfa อาวุธระยะประชิดที่ซ่อนอยู่ที่แขนของ Big Convoy Mammoth Haken อาวุธรูปทรงสมอที่ยิงออกไปโจมตีศัตรูได้ และยังสามารถเป็นตะขอใช้สลับจับหรือตรึงศัตรูเอาไว้กับที่ได้ โดยติดอยู่ที่บริเวณขาทั้งสองข้างของ Big Convoy Missile Pod ขีปนาวุธจำนวนมากที่ติดอยู่ที่บริเวณเกาะไหล่ของ Big Convoy ที่ใช้แค่ในเพลงเปิดเท่านั้น นอกจากอาวุธที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว ตัว Big Convoy ก็มีท่าไม้ตายเฉพาะที่ทรงพลังอยู่หนึ่งท่า นั่นก็คือ Mammoth Dynamite เป็นท่าที่ Big Convoy ใช้ได้ในร่าง Beast Mode เป็นท่าที่จะปล่อยคลื่นสั่นสะเทือนออกไปโจมตีใส่ศัตรู และความรุนแรงของท่านี้นั้นสามารถทำลายศัตรูในระดับโมเลกุลได้ ซึ่งความรุนแรงของมันนั้นเกือบที่จะกำจัดยูนิคอร์นในร่าง Beast กาวทอนได้ แต่ถูกพวกเบลนตอนนั้นมาขวางเอาไว้ก่อน ซึ่งท่า Mammoth Dynamite ก็มีผลเสียที่อาจจะทำลายร่างของตัว Big Convoy ไปด้วย ทำให้เขานั้นเก็บท่านี้เป็นไพ่ตายใบสุดท้ายจริงๆ ใน Beast Mode ร่างแปลงของ Big Convoy จะเป็นแมมมอธสีน้ำตาลขนาดยักษ์ ซึ่งในร่าง Beast Mode ก็ยังมีอีกโหมดที่ใช้สลับในการต่อสู้ในร่างแมมมอธอย่างแมมมอธแทงค์ที่จะเปิดใช้งานปืนใหญ่ Big Cannon ในร่างนี้ ซึ่งโหมดแมมมอธแทงนี้ก็เป็นโหมดที่ไม่ได้ใช้จริงในเรื่อง โดยที่มาของร่าง Beast Mode ที่เป็นแมมมอธของ Big Convoy ได้มีอธิบายไว้ว่าเวกเตอร์ซิกมาคิดว่าแมมมอธเป็นสัตว์ที่เหมาะสมกับเป็นร่างแปลงของคนเป็นผู้บัญชาการ จึงได้สกัด ดี เอ็น เอ ของแมมมอธจากธารน้ำแข็งมา แล้ว Big Convoy ก็ได้ทำการสแกนจนกลายเป็น Beast Mode ของ Big Convoy นั่นเองครับ เรื่องราวของ Big Convoy ใน Beast War Neo Big Convoy ได้บุกเข้าไปต่อสู้กับกองทัพเดสตอนณดาวอันไกลโพ้น แต่ด้วยความแข็งแกร่งของ Big Convoy ก็ทำให้เขานั้นสามารถบุกเข้าไปในฐานของพวกเดสตอนได้อย่างง่ายดาย และเผชิญหน้ากับผู้นำของเดสตอนอย่างแมกมาทอน เมื่อพบกับผู้บุกรุกแมกมาทอนก็รู้ได้ทันทีว่าเขาคือสิงห์ตะลุยเดี่ยว นักรบในตำนาน Big Convoy และทั้งสองก็ได้เข้าเปิดฉากต่อสู้กัน โดยสุดท้ายผู้ชนะก็คือ Big Convoy เพื่อควบคุมพฤติกรรมที่ชอบทำอะไรโดยพลการเหล่าเกตคอนวอยจึงเรียก big convoy มา เพื่อเป็นครูฝึกและผู้บัญชาการทหารให้กับเหล่านักรบไซเบอร์ตอนรุ่นใหม่ โดยทีแรก big convoy ก็ไม่สนใจ และมองว่าเป็นแค่บทลงโทษของเขาที่ชอบทำอะไรโดยพลการ แต่เหล่าเกตคอนวอยก็ได้บอกกับ big convoy ว่านี่คือคำสั่งของเวกเตอร์ซิกมาเขาจึงยอมรับคำสั่งนี้แบบไม่เต็มใจนัก และเขาพร้อมกับเหล่านักเรียนจึงได้เริ่มภารกิจแรกโดยการเดินทางไปที่ดาวเคราะห์ไกอาเพื่อตามหาตัวไลโอคอนวอยที่หายตัวไป เมื่อถึงดาวเคราะห์ไกอา big convoy ก็ได้ส่งเหล่านักเรียนของเขาไปสำรวจพื้นผิวของดาว แต่ไม่ทันไรพวกนั้นก็ถูกโจมตีโดยพวกเดสตอนของแมกมาทอนจนแตกกระเจิง และทิ้งให้สแตมปี้ถูกจับตัวไป big convoy จึงรีบลงมาหน้างาน และเปิดฉากยิงใส่เหล่านักเรียนของเขาเพื่อเป็นการเตือนไม่ให้ทิ้งพวกพ้องและถอยหนี แต่นั่นก็ทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับแมกมาทอนอีกครั้ง และในจังหวะชุลมุนไฮลัสก็ได้ใช้พลังหยุดเวลาของเขานั้นช่วยเหลือสแตมปี้ได้สำเร็จ แมกมาทอนยิงโจมตีใส่พวกเขา แต่ big convoy ก็เอาร่างกายป้องกันเหล่านักเรียนเอาไว้ได้ และส่งแมกมาทอนกลับบ้านเก่าด้วยบิ๊กแคนนอน หลังจากนั้น big convoy ก็ได้พบกับกล่องดำที่ไลโอคอนวอยทิ้งเอาไว้ โดยในนั้นได้มีข้อความที่ไลโอคอนวอยขอร้องให้เขารวบรวมแองโกมอยแคปซูลที่กระจัดกระจายไปทั่วกาแล็กซี่ และตัว big convoy ก็ได้เริ่มออกเดินทางเพื่อรวบรวมแองโกมอยแคปซูลตามที่ไลโอคอนวอยฝากฝังเอาไว้ และในระหว่างการเก็บรวบรวมแคปซูล ตัว big convoy ก็ได้พบกับอาจารย์เก่าของเขาอย่างเซอร์ไวท์ที่ในอดีตเคยพยายามสอนให้ big convoy นั้นเห็นถึงความสำคัญของการร่วมมือกันกับพวกพ้อง และเมื่อเซอร์ไวท์ได้เห็น big convoy ในปัจจุบันที่สามารถร่วมมือกับเหล่านักเรียนต่อสู้ได้แล้ว ตัวเขาก็ยอมรับในตัว big convoy และภูมิใจในตัวเขา หลังจากนั้น big convoy ก็ได้ถูกโจมตีโดยกองกำลังลึกลับที่ไม่ใช่ทั้งไซเบอร์ตอนและเดรสตอน ชื่อของพวกนั้นก็คือเบรนตอน ได้โจมตีพวกเขาอย่างหนัก และยังชิงเอาแองโกมอยแคปซูลไปจนหมด เพื่อไล่ตามไปเอาแคปซูลกลับมา พวก big convoy ก็ตามรอยไปจนเดินทางเข้าไปในรูหนอน ที่นั่นพวกเขาได้พบกับดาวไดโนเสาร์ที่เป็นที่อยู่อาศัยเก่าของพวกเดสตอน ที่นั่นพวกเขาได้พบกับไลโอคอนวอยที่หายสาบสูญไป โดยตัวไลโอคอนวอยได้เปิดเผยกับพวก big convoy ว่าพลังงานแองโกมอยความจริงแล้วมันคือพลังงานที่ถูกนำออกมาจากตัวยูนิคอร์นและเป้าหมายของกลุ่มเบลนตอน คือการเอาพลังงานแองโกมอยไปคืนชีพให้กับยูนิคอร์นไลโอคอนวอยได้ขอร้องพวก big convoy ให้ช่วยหยุดยั้งการคืนชีพของยูนิคอร์นก่อนที่จะเกิดสงคราม The Great War ขึ้นอีกครั้ง ตัว big convoy ให้คำมั่นสัญญาว่าจะหยุดยั้งการคืนชีพของยูนิคอร์นให้ได้ไลโอคอนวอยจึงได้ใช้พลังของ Energon Matrix เปิดทางให้พวก big convoy นั้นไปหาพวกเบลนตอนได้ หลังจากนั้นพวก big convoy ก็ได้เปิดฉากเข้าต่อสู้กับกลุ่มเบลนตอนจนพวกนั้นหนีเข้าไปในรูหนอนอีกครั้ง ในระหว่างนั้นแมกมาตอนก็ได้เดินทางมาที่ฐานของพวกเบลนตอน และเจอเข้ากับกาวทอนที่คืนชีพกลับมา และคิดว่ากาวทอนนั้นต้องการคืนชีพยูนิคอร์นจึงได้เปิดฉากต่อสู้กันจนสุดท้าย ฝ่ายที่พ่ายแพ้ก็คือแมกมาทอน พวก big convoy ที่ตามพวกเบลนตอนมาและได้เห็นการต่อสู้ของกาวาทอนและแมกมาทอน ตัว big convoy ก็รู้ได้ทันทีเลยว่ากาวาทอนที่ต่อสู้กับแมกมาทอนไปนั้นก็คือยูนิคอร์นที่คืนชีพมาแล้ว แต่ big convoy ก็รู้ว่ายูนิคอร์นที่คืนชีพมาแล้วในตอนนี้นั้นเป็นแค่กายจิตเท่านั้นยังไม่ใช่ร่างหลักที่คืนชีพมา พวก big convoy จึงได้ล่าถอยกลับมาตั้งหลักก่อน แต่ในตอนนั้นพวกยูนิคอร์นก็เดินทางไปโจมตีฐานทัพของกองกำลังไซเบอร์ตอนเพื่อดูดกลืนพลังงานแองโกมอยที่เหลือ โดยทีแรกทุกคนคิดว่าเป้าหมายของยูนิคอร์นคือการเอาพลังงานแองโกมอยในแองโกมอยแคปซูลนั้นมาคืนชีพให้กับร่างของตัวเอง แต่ big convoy ก็รู้เป้าหมายที่แท้จริงของยูนิคอร์นคือการรวมเป็นหนึ่งกับเวกเตอร์ซิกมาและกลายเป็นพระเจ้าของ Transformers ทั้งหมด พวก big convoy จึงพยายามหยุดยั้งยูนิคอร์นแต่ก็ไม่ได้ผล ทันใดนั้นกองยานของไซเบอร์ตอนทั้งหมดก็ได้ตามมาสมทบพวก big convoy ได้ทัน และได้เปิดฉากยิงแบบสุดกำลังใส่ยูนิคอร์นแต่นั่นกลับยิ่งทำให้ยูนิคอร์นแข็งแกร่งขึ้นด้วยการดูดซับพลังงานที่โจมตีเข้าไปจนแข็งแกร่งขึ้น และทำลายกองยานไซเบอร์ตอนทั้งหมด และสามารถบุกเข้าไปที่ดาวเซเบอร์ตรอนได้ เพื่อหยุดยั้งยูนิคอร์นตัว big convoy จึงได้ตัดสินใจใช้ท่าไม้ตายที่เขาเก็บไว้มานานอย่างแมมมอธไดนาไมต์แบบ full power เพื่อทำลายยูนิคอร์นและด้วยความรุนแรงของแมมมอธไดนาไมต์ก็เกือบจัดการกับยูนิคอร์นได้สำเร็จ แต่พวกเบนตอนก็ได้มาปกป้องยูนิคอร์นผู้เป็นนายและยอมให้ยูนิคอร์นดูดกลืนตัวเองเข้าไป เพื่อให้ผู้เป็นนายนั้นกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง นั่นจึงเปิดโอกาสให้ยูนิคอร์นนั้นสามารถบุกเข้าไปหาเวกเตอร์ซิกมาได้ และรวมเป็นหนึ่งจนกลายเป็นเวกเตอร์ซิกมายูนิคอร์นและเปลี่ยนให้เซเบอร์ตอนกลายเป็นยูนิคอร์นดวงใหม่ เมื่อทุกอย่างเริ่มแย่ลง big convoy ได้ตัดสินใจที่จะจบเรื่องนี้เพียงลำพัง โดยได้ส่งเหล่านักเรียนออกไปยังอวกาศ เพื่อขอกำลังเสริมจากที่อื่นมาช่วย ส่วนตัวเขาก็จะต่อสู้กับเวกเตอร์ซิกมายูนิคอร์นเพียงลำพัง แต่ด้วยความที่ศัตรูรอบนี้นั่นก็คือดาวทั้งดวง big convoy พลาดท่าและถูกตรึงเอาไว้ แต่เหล่านักเรียนของเขาก็ไม่อาจทิ้งผู้เป็นอาจารย์ไว้ได้ และเดินทางกลับมาช่วยเขาทำให้ big convoy ตระหนักได้ว่าในตอนนี้เขาไม่ได้ต่อสู้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว และ big convoy พร้อมทั้งเหล่านักเรียนของเขาก็ได้เข้าต่อสู้ร่วมกัน ในจังหวะนั้นแมกมาทอนผู้ไม่มีวันตาย และยังคงมีความแค้นกับยูนิคอร์นอยู่ก็ได้เดินทางกลับมาจากห้วงกาลอวกาศได้และ teleport มาที่แกนกลางของยูนิคอร์นเมื่อถึงที่นั่นแมกมาทอนก็ชิงโจมตีใส่เวกเตอร์ซิกมาอย่างหนัก จนทำให้การโจมตีใส่พวก big convoy นั้นหยุดลง และได้โจมตีใส่แกนกลางจนตัวยูนิคอร์นนั้นแยกออกมาจากเวกเตอร์ซิกมาได้ และแมกมาทอนก็สามารถทำลายร่างพลังงานของยูนิคอร์นได้ แต่นั่นก็ทำให้แมกมาทอนนั้นถูกแกนกลางของยูนิคอร์นดูดกลืนเข้าไป จนได้ฟื้นคืนสภาพร่างของกาวาทอนกลับมา แต่ร่างกายหยาบนี้ก็ไม่ใช่ร่างพลังงานอีกต่อไปทำให้ยูนิคอร์นนั้นสามารถได้รับความเสียหายจากการโจมตีได้ เมื่อเห็นถึงโอกาส พวก big convoy จึงเตรียมที่จะจัดการกับยูนิคอร์นเพื่อจบเรื่องทุกอย่างลง big convoy จึงได้มอบพลังแห่งความกล้า และความรู้ของเหล่าคอนวอยในเอเนจอนแมทริกให้กับเหล่านักเรียนของเขา และยอมรับว่าในตอนนี้นั้นพวกเขานั้นเติบโตขึ้นมากและจริงๆ big convoy และเหล่านักเรียนจึงได้เปิดฉากต่อสู้กับยูนิคอร์นอีกครั้ง แต่ถึงจะร่วมมือกันโจมตีอย่างหนัก แต่นั่นก็ยังไม่พอที่จะโค่นยูนิคอร์นได้ และในจังหวะที่พวกนักเรียนเสียท่า Big Convoy ก็ได้เอาร่างกายของเขานั้นมาปกป้องพวกนักเรียนเอาไว้ แต่ทันใดนั้นก็มีพายุสีมรกตมาช่วยปัดการโจมตีของยูนิคอร์นออกไป และปรากฏเป็นร่างของไลโอคอนวอยที่เดินทางมาช่วยไลโอคอนวอยได้บอกให้ Big Convoy ใช้พลังงานแห่งความกล้าที่ทุกคนได้รับจากเอเนจอนแมทริกผสานเข้ากับปืนใหญ่บิ๊กแคนนอนและจัดการกับยูนิคอร์นซะไลโอคอนวอยก็ได้ใช้แมกมาเบดของแมกมาทอนเข้าต่อสู้กับยูนิคอร์นเพื่อทวงเวลา Big Convoy จึงได้ใช้เอเนจอนแมทริกรวมเข้ากับบิ๊กแคนนอนและเปิดใช้งานแมทริกบัสเตอร์ตัวไลโอคอนวอยจึงได้ใช้แมกมาเบดเสียบเข้าที่อกของยูนิคอร์นในร่างของกาวาทอนเพื่อเปิดโอกาสให้ big convoy ใช้แมทริกบัสเตอร์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความกล้าและความยุติธรรมของเหล่านักรบไซเบอร์ตอนยิงจัดการยูนิคอร์นลงได้สำเร็จจนเกิดเป็นแรงระเบิดขนาดใหญ่ขึ้นหลังจากแรงระเบิดหายไปเวกเตอร์ซิกมาก็ได้ฟื้นคืนกลับมาเป็นปกติและ big convoy กับไลโอคอนวอยพร้อมทั้งเหล่านักเรียนของเขาก็ยังคงมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นการมอบรางวัลให้กับความทุ่มเทของคอนวอยทั้งสองเวกเตอร์ซิกมาจึงได้มอบตำแหน่ง Great Convoy ให้กับไลโอคอนวอยและ big convoy ตัวไลโอคอนวอยได้ยอมรับตำแหน่งนี้มีเพียงแต่ big convoy เท่านั้นที่ขอปฏิเสธตำแหน่งเพราะยังคงอยากออกลุยแบบ lone wolf อยู่และเหล่านักเรียนทั้งหมดในการดูแลของ big convoy ก็เตรียมพิธีจบการศึกษาแต่ทันใดนั้นแมกมาทอนและกลุ่มเดรสตอนก็ได้ใช้โอกาสที่ดาวเซเบอร์ตอนอ่อนกำลังลงเข้ายึดของทำให้พวก big convoy และเหล่านักเรียนของเขาต้องเข้าต่อสู้กับพวกเดรสตอนอีกครั้งและหลังจากความชุลมุนจบลงทั้งไซเบอร์ตอนและเดรสตอนก็ได้ร่วมกันซ่อมแซมและฟื้นฟูดาวไซเบอร์ตอนขึ้นมาอีกครั้งเป็นอันจบเรื่องราวของ big convoy ใน Transformers Beast Wars Neo ครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับ Big Convoy ครับผม ชื่อในช่วงการดีไซน์แรกของ Big Convoy ก็คือ Mammoth Convoy ครับ Big Convoy เป็นคอนวอยคนเดียวที่ไม่ได้ถูกเปลี่ยนชื่อในเวอร์ชันอเมริกา ซึ่งต่างจาก Leo Convoy ที่ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Leo Prime ของเล่นของ Big Convoy ถูกแฟนๆชาวญี่ปุ่นยกให้เป็นของเล่น Beast Wars ที่ดีที่สุดในซีรีส์ จนถึงขั้นทาคาระต้องเอาออกมาขายใหม่พร้อมกับ Matrix Buster ในไลน์ Transformer Encore นักพากย์ของ Big Convoy ก็คือคุณจุนอิจิ อิโนอุเอะเขาเคยเป็นอดีตไอดอลของค่ายจอห์นนี่เอนเตอร์เทนเมนต์ที่ผันตัวมาเป็นนักแสดงและนักพากย์ Big Convoy ปรากฏตัวในสื่อฝั่งอเมริกาครั้งแรกใน comic Transformer Armada โดยเขาปรากฏตัวเป็นหนึ่งในรอยแยกมิติที่เกิดขึ้นจากการปรากฏตัวของผู้ส่งสารของยูนิคอร์นอาร์มาดาเจ็ตไฟคิดว่าเขาคืออาร์มาดาออปติมัสจึงได้พยายามพูดคุยด้วย ดีไซน์ของ Big Convoy ถูกเอาไปใช้กับตัวแปรออปติมัสพามและตัวละครอื่นๆ หลายครั้งได้แก่ Ultra Mammoth ใน comic Transformer Collector Club Nemesis Prime ใน comic Transformer Cybertron Balance Arc Optimus Prime ในจักรวาล Heart of Steel ในร่างยุคน้ำแข็ง และ Dominus Major ในจักรวาล idw นั่นเองครับ ดีไซน์ร่างไซเบอร์โทเนียนของ Big Convoy ถูกใช้แค่ใน comic Transformer idw เท่านั้น และของเล่นรุ่น Leader Class ใน Line Age of Prime ของ Big Convoy นั้นเป็นของเล่นชิ้นแรกที่มี Handheld Blaster มาให้นั่นเองครับ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้นะครับผมนะก็เข้าสู่ช่วงลีลักสื่อลีลักสื่อกันบ้างนะครับนะก็ Big Convoy เนี่ยผมให้ว่าเป็นตัวแปรออปติมัสหรือคอนวอยที่ผมชอบเป็น top สามในใจผมเลยนะตลอดมาเลยด้วยนะครับนะปัจจุบันก็ยังชอบเป็น top สามอยู่นะครับชอบขนาดไหนก็ถึงขนาดที่ไปหาของเล่นเก่ามาเก็บสะสมเอาไว้นะครับทั้งที่ของเล่นใหม่มันจะขายอยู่แล้วนะครับแถมผมก็รู้สึกว่าชอบตัวของเล่นเก่ามากกว่าตัวของเล่น Age of Prime นิดหน่อยด้วยนะครับนะแต่ก็ถามว่า Age of Prime ตัวที่ออกมาใหม่ซื้อไหมก็ไม่น่าเหลือนะครับไม่น่าเหลือตัวนี้ และก็ตัวเนื้อเรื่องของภาค Neo เนี่ยผมก็ยกให้ว่าสนุกกว่าภาค Second เยอะเลยนะครับนะเพราะด้วยความที่ภาคนี้เนี่ยมันติดตลกน้อยลงจากภาคก่อนมากเลยทำให้สำหรับผมเนี่ยภาค Neo เนี่ยมีเนื้อหาที่น่าติดตามและเข้มข้นมากกว่าภาคก่อนเยอะเลยแม้แต่เนื้อเรื่องในมังงะก็สนุกมากจนผมอยากเอามาทำคลิปพูดถึงเลยนะแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้พูดถึงเท่าไหร่นะเออก็เอาไว้ทีหลังละกันนะสำหรับคลิปพูดถึงมังงะภาค Neo เนี่ยสำหรับใครมีความเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ที่หน้าใต้คลิปนี้ได้นะครับผมนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายเย้